I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับก่อนอื่นก็ต้องขออภัยกันก่อนเลยนะครับสำหรับเรื่องเสียงฝนนะครับผมก็ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับแต่ว่าพ่อค้าเนี่ยช่วงนี้อาจจะหาเวลาถ่ายคลิปเนี่ยค่อนข้างยากมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยขนมาถ่ายรีวิวกันหลายตัวเลยนะครับช่วงรีวิวแรกๆก็ฝนไม่ได้ตกนะครับแต่ว่ามันเริ่มเย็นแล้วนะครับแล้วฝนตกนะครับก็จำเป็นที่จะต้องถ่ายทำกันต่อไปนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนตัดต่อเนี่ยพ่อค้าจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้เสียงฝนมันเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันนะครับผมมันจำเป็นจริงๆนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ คลิปรีวิวช่วงหลังๆมานะครับจะเห็นอยู่ว่าพ่อค้าเนี่ยย้ายร้านแล้วนะครับแล้วมาถ่ายทำคลิปรีวิวแสงลงถนนเนี่ย ที่ร้านใหม่เนี่ยสถานที่มันค่อนข้างที่จะไม่อำนวยเลยนะครับก็คือ ร้านพ่อค้าเนี่ยอยู่สี่แยกไฟแดงเขาน้อยเลยนะครับรถมันค่อนข้างพลุกพล่านมากๆเวลาพ่อค้าถ่ายรีวิวแสงลงถนนเนี่ย มันถ่ายทำได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าจะให้ขนโต๊ะตัวเนี้ยออกไปตั้งที่ริมถนนแล้วลากปลั๊กไฟไปมันก็ไม่ได้นะมันอันตรายนะพ่อค้าก็ถ่ายทำได้แค่ในร้านนะครับลูกค้าก็เรียกร้องมานะครับอยากจะให้ไปถ่ายทำกันที่ร้านเก่านะครับพ่อค้าตรงนั้นเนี่ยมันชัดเจนมากๆเพราะว่าระยะ test เนี่ยมันดีมากๆ3เสาไฟฟ้านะครับถนนโล่งๆเลยพ่อค้าตั้งโต๊ะกลางถนนได้เลยเพราะมันเป็นถนนซอยนะครับมันแทบจะไม่มีรถวิ่งเลยนะครับแล้วก็สุดทางนะครับก็มีกำแพงกั้นอยู่พอดีระยะ3เสาไฟแล้วมีกำแพงพอดี คือมันชัดเจนมากๆลูกค้าก็เรียกร้องให้ไปรีวิวที่นั่นพ่อค้าก็ ไปรีวิวให้ที่นั่นนะครับเดี๋ยวแสงลงบนถนนเนี่ย ได้ดูกันที่นั่นแน่นอนนะครับแต่ว่าเราจะ test กันที่ระยะ 7.5 เมตรก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ตัวที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะครับผมเป็น HEXAR GT3 Max นะครับผมตัวนี้เป็น HEXAR GT3 Max นะครับก็คือต่างจาก GT3 รุ่นเดิมนะครับเลนส์นะครับจะมีเลนส์เลเซอร์เข้ามาตรงนี้นะครับและมีเลเซอร์เข้ามาช่วยทำงานด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแสงตัวนี้ โหดมากๆนะครับผม แสงตัวนี้โหดมากๆแน่นอนนะครับแล้วก็ อย่างที่พ่อค้าบอกเลยนะครับว่าเวลารีวิว Bi-LED เนี่ยพ่อค้าก็จะต้องเอา Bi-LED ที่เราเห็นกันบนถนนทั่วไปแล้วเนี่ยมาเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับตัวนี้นะครับเป็น Bi-LED ติดรถโตโยต้ามาจากโรงงานนะครับเป็น ไฮลักซ์รีโวนะครับหรือว่า Fortuner ตัว 2020 ถึงปัจจุบันนะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ตัวนี้มาจากโรงงานเลยตัวนี้แท้นะครับผมเพราะว่าถอดมาจากรถรีโวของลูกค้านะครับแล้วก็พ่อค้าขอซื้อไว้หนึ่งข้างนะครับเขาเอาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหนึ่งข้างนะครับเพราะว่าราคามันสูงมากๆนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าแบ่งปันให้ในราคาที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรเลยนะครับเพราะว่า ให้พ่อค้าเอาไว้รีวิวเปรียบเทียบนะครับเพราะว่ารีโวเองก็ยังอยากจะมาเปลี่ยนโปรเจคเตอร์จากร้านเรานะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยก็ถือว่าสว่างนะครับแต่ ก็ยังไม่เพียงพอนะครับลูกค้าก็มาเปลี่ยนพ่อค้าก็เอาไว้ถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับก็คือเราวิ่งบนถนนเนี่ยเราเห็นรีโวเห็นฟอร์จูเนอร์ที่ไหนเราลองดูนะครับว่าของเขาสว่างไหมของเขาได้ประมาณนี้แล้วตัวเนี้ยมันสว่างกว่านะครับมันจะประมาณไหนเราก็จะได้จินตนาการพอที่จะนึกภาพออกได้นะครับพ่อค้าก็เลยใช้ตัวนี้มาเป็นตัวเปรียบเทียบให้ดู ตัวนี้นะครับเป็นระยะ 7.5 เมตรเดี๋ยวพ่อค้าปิดประตูหลังบ้านก่อนนะครับเพราะว่าแสงมันเข้ามาตัวนี้นะครับขาวๆเลย เป็นแดดนะครับเข้ามาจากทางหลังบ้าน พ่อค้าปิดซะนะครับมันจะได้ชัดเจนในการรีวิวมากขึ้น โอเคประมาณนี้นะครับ เราจะให้ดูแสงที่ระยะ 7.5 เมตรกันก่อนนะครับว่ามันประมาณไหนนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo นี่แสงเขาดีนะครับแสงเขาดีมากๆนะครับและ Cutoff นะครับเป็นแบบ RHD นะครับขึ้นซ้ายลงขวานะครับแต่ว่านี่ครับผมด้านขวานะพอมันลงมาแล้วมันไปเชิดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ Revo หรือ Fortuner เนี่ยไฟหน้าแยงตาเพราะว่าประเทศไทยนะครับวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับตรงนี้คือจุดที่รถเราวิ่งสวนนะครับเพราะฉะนั้นไฟหน้าที่มันกระดกขึ้นเนี่ย มันจะแยงตานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ขับ Revo ขับ Fortuner อยู่นะครับ รู้สึกว่าขับไปไหนมาไหนแล้วเขาตบไฟใส่เราเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆเลยปรับไฟลงสักหน่อยนะครับเพราะว่าคัทออฟเราคมอยู่แล้วเนาะปรับไฟลงหน่อยรับรองว่าคนที่ตบไฟใส่เราจะลดลงแน่นอนนะครับยิ่งต่ำมากก็จะยิ่งไม่มีเลยนะครับแต่ว่าต่ำเกินไปเราก็อาจจะมองทางไม่เห็นนะครับเห็นแค่ใกล้ๆนะครับเพราะฉะนั้นปรับก็ปรับให้พอดีนะครับลองค่อยๆลงทีละนิดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับไฟสูงนะครับ Revo นะครับจะเป็น Cutoff solenoid แบบนี้นะครับผม เป็น solenoid เปิดม่าน Cutoff ขึ้นแบบนี้นะครับ ไฟสูงไฟต่ำทำงานแบบนี้ทีนี้ลองมาดู HEXAR GT3 Max นี่ครับ HEXAR GT3 Max นะครับ Cutoff คมมากๆนะครับผมเป็น RHD เหมือนกันนะครับแต่สังเกตดูด้านขวานะครับจะไม่ได้ไปกระดกขึ้นเหมือนกับตัว Revo นะครับคือแสงดีมากๆ Cutoff ดีมากๆนะครับ และไฟสูงนะครับผม นี่ ไฟสูงนะครับลองมาดูใกล้ๆนะครับพ่อค้าจะให้ดูนะครับ ไฟสูงตัวนี้นะครับ มีเลเซอร์ช่วยมาอีกหนึ่งชิป นี่ ชัดเจนเลยครับผมเห็นไหมครับ มีชิปเลเซอร์มาอีกหนึ่งชิปนะครับเพื่อเป็นแสงยิงตรงพุ่งไปไกลๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นไฟสูงตัวนี้ต้องบอกเลยว่า จัดมากๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โปรเจคเตอร์ที่ใช้ชิปไฟสูงเป็นเลเซอร์แยกมาอีกชิปหนึ่งเนี่ยจะทำงานด้วยแสงที่โหดมากๆสำหรับไฟสูงนะครับจะมีหลายรุ่นเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่น GT3 Max ตัวนี้นะครับผม ไฟต่ำนะครับเขามีเลเซอร์อยู่แล้วนะครับแต่ไฟสูงนะครับก็มีเลเซอร์แยกออกมาอีกและทำงานด้วยเลนส์ของเขาต่างหาก นะครับนี่เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นลักษณะเลเซอร์โปรเจคเตอร์ที่เป็นเลนส์แบบนี้แสงไฟสูงจะโหดแน่นอนนะครับผมแบบนี้เลย ทีนี้ลองมาดูนะครับว่า พ่อค้าเปิด HEXAR GT3 Max ไว้นะครับแล้วเปิด Toyota Hilux Revo ทับ เห็นไหมครับเราจะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะมันมีแสงเพิ่มมานะครับแต่ว่ามันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราเปิด Revo ไว้ก่อนบ้างนะครับแล้วเปิด HEXAR GT3 Max ทับ เห็นไหมครับมันจะมีแสงกลบของ Revo ไปทั้งหมดเลยนะครับแสง GT3 Max คือโหดกว่ามากๆทีนี้เราลองมาดูค่าลักกันนะครับระยะ 7.5 เมตรจะได้ค่าลักที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับตัวนี้บอกก่อนนะครับค่าลักนะครับผมเราดูเป็นวิทยาทานนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านอยากให้วัดอยากเรียกร้องอยากให้เราวัดค่าลักนะครับเราก็วัดให้ดูแต่จริงๆแล้วนะครับผมสว่างมากน้อยเนี่ยเราไปดูแสงที่ลงถนนดีกว่านะครับเพราะค่าลักเนี่ยในประเทศไทย ไม่มีที่ไหนที่วัดออกมาได้เป๊ะนะครับ ห้องที่ใช้วัดค่าลักจริงๆนะครับจะต้องเป็นห้องศูนย์ลักมืดสนิทนะครับเปิดเครื่องมานะครับจะต้องขึ้นเป็นศูนย์อันนั้นคือเป๊ะนะครับแล้วมาวัดเนี่ยแค่แสงจากโปรเจคเตอร์อย่างเดียวแต่ในประเทศไทยไม่มีที่ไหนมีห้องแบบนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดได้แค่คร่าวๆนะครับเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ ลองดูนะครับ ระยะ 7.5 เมตรนะครับตัวนี้นะครับค่าเครื่องวัดค่าลักเนี่ยมันเป็นจอสีนะเพราะฉะนั้นเวลามองจากด้านข้างแบบนี้มันจะไม่เห็นนะครับถ้าพ่อค้าเอากล้องมาใกล้เนี่ยมันก็บังนะครับเพราะฉะนั้นพ่อค้าจะใช้การเปิดเครื่องและล็อก max นะครับจับค่าลักได้สูงสุดที่เท่าไหร่เครื่องจะล็อกไว้ที่เท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวพ่อค้าจะเอามาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ พ่อค้าจะเลื่อนหานะครับผมไม่รู้แหละว่าตรงไหนจะได้ค่าลักที่สูงที่สุดนะครับ 849.2 ลักนะครับตีกลมๆเลย850 ลักพ่อค้าปัดเศษขึ้นให้เลยนะครับ850 ลักหลายคนอาจจะ พ่อค้าวัดรีโวแต่ละรอบเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันเลยอย่างที่พ่อค้าบอกเลยนะครับดูเป็นวิทยาทาน องค์ประกอบจากแสงหลายๆอย่างนะครับมันทำให้การวัดค่าลักเนี่ยเพี้ยนไปแน่นอนนะครับพ่อค้าถ่ายตอนเช้าแดดเปรี้ยงๆถ่ายตอนเย็นแบบโพเพโพเพมันก็ได้ไม่เท่ากันนะครับผม ทีนี้ลองดู HEXAR GT3 Max บ้างนะครับที่ระยะ 7.5 เมตรเหมือนกันนะครับไฟต่ำเหมือนกันนะครับจะได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ใช้วิธีการวัดเดียวกันนะครับคือล็อก max นะครับผม พ่อค้าก็เลื่อนหาเหมือนกันนะครับ คร่าวๆได้ค่าลักสูงสุดที่ 2,212 ลัก ไม่มีจุดนะครับเห็นไหมครับ 2,212 ลักคือถ้าพูดถึงค่าลักเนี่ยคือต่างจาก รีโวเยอะมากๆนะครับผม ต่างจากรีโว2เท่ากว่าๆเลยนะครับ 2.5 เท่านะครับ ก็คือโหดกว่ามากๆนะครับอันนี้คือแสง ระยะ 7.5 เมตรนะครับประมาณนี้เป็นวิทยาทานแล้วก็ เดี๋ยวลองไปดูแสงจริงบนถนนกันนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับผมเราก็อยู่กันที่เก่าเวลาเดิมนะครับผมก็พ่อค้าจะไม่พูดย้ำแล้วนะว่าทำไมพ่อค้าถึงมาถ่ายที่ตรงนี้มันเป็นที่ร้านเก่านะครับผมก็คือที่บ้านพ่อค้านะแต่ว่าไม่มีบ้านแล้วนะทุบทำใหม่อยู่แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงแล้วนะว่าทำไมมาถ่ายตรงนี้นะครับถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมมาถ่ายตรงนี้ไปดูคลิปที่รีวิว ตัว VAHD E25 นะครับผม ระยะเทสเหมือนเดิมนะครับผมเสาไฟฟ้าต้นที่1นะครับแล้วก็เสาไฟฟ้าต้นที่2ที่กำลังกระพริบอยู่นะครับเสาไฟฟ้าต้นที่3กำลังกระพริบอยู่ตัวนี้นะครับชัดๆเลยนะครับพ่อค้าต้องกางร่มถ่ายนะครับฝนตกนะครับหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นรีวิวตอนฝนตกมากเลยนะครับมันจะสู้ฝนสู้ถนนดำหรือเปล่า ตัวที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับผมด้านขวามือเป็นโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานนะครับ Bi-LED นะครับของ Toyota Hilux Revo ปี 2020 ขึ้นไปนะครับผม 2020 ถึงโฉมปัจจุบันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ตัวนี้เลยนะครับผมขวามือตัวนี้นะครับผมเป็น งานจาก HEXAR นะครับผมเป็นตัว GT3 Max นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่ GT3 ตัวธรรมดานะเป็นตัว Max นะครับจะมีสีน้ำเงินตรงนี้นะเราจะลองมาดูกันนะครับว่า Double Laser นะครับมันจะทำแสงได้ประมาณไหนเราลองมาดู Revo ก่อน นะครับ แสง Revo แสง Revo นะครับที่เราอาจจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือไฟต่ำนะครับผม ไฟต่ำนะไฟสูงนะครับนี่อันนี้คือ Revo ฝนตกเลยนะครับถนนดำๆเลย นะครับประมาณนี้เลยนะครับ Revo ถามว่าทำได้ดีไหมมันก็ดีประมาณนึงเลยนะครับทีนี้ลองมาดูตัว GT3 Max นี่ครับ ชัดเจนมากๆนะครับผมระยะใกล้เนี่ยขึ้นเป็น Red Effect ชัดเจนเลยนะครับระยะไกลนะครับ Blue Effect ชัดๆนะครับผมเห็นไหมครับถึงระยะกำแพงนู่นนะครับระยะ3เสาไฟฟ้าถึงกำแพงนะ Blue Effect ยังขึ้นชัดเจนนะครับคือค่า K สวยมากๆนะครับเหมาะกับการสู้ฝนสู้ถนนดำมากๆเพราะว่า ด้วยความที่ว่าแสงเนี่ยมันไม่ได้ขาวจนเกินไปนะครับคือติดเหลืองมาค่อนข้างดีเลยนะครับแต่หลายคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับหลายคนอาจจะชอบแสงแบบขาวๆมากกว่าอันนี้แล้วแต่นะใครชอบ character แสงแบบไหนนะครับก็มีหลายตัวเลือกนะครับลองดูคลิปรีวิวของเรานะครับตัวนี้เป็นเลเซอร์ไฟต่ำอยู่แล้วนะครับผมและเลเซอร์ไฟสูงนะครับพร้อม solenoid สังเกต ไฟสูงพุ่งเป็นลำไปเลยนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับและสังเกตดูนะครับผม แสงแบบไหนที่เราบอกว่าสู้ฝนไม่สู้ฝนสังเกตดูนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นเม็ดฝนเท่าไหร่นะครับอันนี้คือมันสู้ฝนนะครับมันสามารถที่จะตัดเม็ดฝนได้ นะครับมองไม่ค่อยเห็นเห็นน้อยมากๆนะครับผมระยะที่เราเห็นเป็นเม็ดชัดๆนี่คือมันย้อยจากร่มนะครับผมมันก็เลยเป็นเม็ดค่อนข้างใหญ่คือเลยเห็นชัดหน่อยนะครับแต่ระยะมองไปตรงนี้ฝนตกแต่มองแทบไม่เห็นนะครับ ทีนี้ลองดูรีโวบ้างนะครับ รีโวจะค่อนข้างเห็นเม็ดฝนชัดกว่าเห็นไหมครับ แต่ถามว่าสู้ฝนสู้ถนนดำไหมก็สู้นะครับผมหลายคนเนี่ยกลัวว่า Bi-LED จะไม่สู้ฝนมันหมดยุคนั้นไปแล้วนะครับคำว่า LED จะต้องแพ้ฝนเนี่ยคือเราลืมคำนั้นไปได้เลยนะครับ ลืมคำนั้นไปได้เลยแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพ่อค้าเปิด2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยว เอาจำไม่ได้แล้วสวิตช์ตัวไหนเป็นตัวไหนโอเค อันนี้คือรีโวเพียวๆนะครับ รีโวเพียวๆเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับแต่ก็สู้ฝนอยู่นะครับแต่ว่า HEXAR นะครับผมจะค่อนข้างชัดเจนกว่าแสงนะครับคือตัดเหลืองได้ดีมากๆเพราะค้ายกกล้องสูงไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องให้มันอยู่ในร่มนะครับเดี๋ยวพังมามันจะไม่คุ้มนะครับผม นี่เปิดรีโวไว้นะครับผมและเปิด GT3 Max ทับ เปิดรีโวไว้เปิด GT3 Max ทับนะครับผมทีนี้เปิด GT3 Max ไว้ก่อนบ้างนะครับแล้วเปิดรีโวทับ ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นแสงเลยยกเว้นตรงที่ Cutoff ตัวนี้นะครับของ GT3 Max เนี่ยทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ Cutoff ขวาจะค่อนข้างเตี้ยกว่านะเพราะฉะนั้นพอเวลารีโวเปิดเห็นไหมครับเราเห็น Cutoff ที่มันสูงกว่า นะครับตัวเนี้ยเนี่ยแหละครับสาเหตุที่มันทำให้แยงตานะครับผม ชัดเจนประมาณนี้นะครับผมโอเคที่เหลือเดี๋ยวเราไปต่อกันในสตูครับโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เห็นแสงจริงๆไปแล้วบนถนนนะครับผมก็น่าจะประกอบการตัดสินใจกันได้นะครับผมใครที่คิดว่าเอ้ยของรีโวก็สว่างพอแล้วนะครับเลือกของรีโวก็ได้เห็นในแอปสีส้มสีน้ำเงิน คู่หนึ่ง 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทเองก๊อปนะครับผมบอกเลยนะก๊อปนะครับผมเพราะถ้าเราคิดว่าแท้นะครับลองเดินเข้าไปศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับไปเบิกนะโปรเจคเตอร์ของ Revo นะครับหรือของ Fortuner ก็ได้นะครับผม คู่หนึ่งนะครับ 30,000 กว่าบาทนะครับผม 30,000 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นที่เราเห็นขายกันในแอปสีส้มสีน้ำเงินนะครับคิดกันในหลักความเป็นจริงนิดนึงนะครับมันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอยากได้แท้ก็เบิกนะครับผมที่ศูนย์โตโยต้านะครับส่วนตัวนี้นะครับผมราคาค่าตัวนะครับครบชุดนะครับผมอยู่ที่ 15,900 บาทฟรีค่าติดตั้งนะครับพร้อมติดตั้งเลยนะครับครบชุดนะครับมีวงแหวนให้ด้วยนะครับมีฝาครอบเป็นวงแหวน SMD นะครับ ชิป SMD นะครับเป็นชิปตัวเดียวกับ Daylight Daytime ของ Benz ของ BM เลยนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องอายุการใช้งานหมดห่วงเรื่องการสู้แสงกลางวันนะครับเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ เป็นชิปตัวเดียวกันเลยนะครับอายุการใช้งานยาวๆนะครับหลายร้านนะครับผมที่เวลาสั่งวงแหวนเนี่ยสั่งผลิตนะวงแหวนนะต้องสั่งผลิตเหมือนกันนะครับผมร้านที่สั่งมาขายนะครับก็แล้วแต่จะเลือกให้โรงงานผลิตเป็นชิปตัวไหนเป็น Cree เป็น Cop เป็น CCFL เป็น SMD นะครับก็แล้วแต่จะเลือกใช้กันนะครับแต่พ่อค้าเลือกที่คุณภาพดีที่สุดนะครับเป็น SMD มีให้ในชุดเลยนะครับ 15,900 บาทแต่ ชุดที่นำมาใช้ถ่ายรีวิวชุดนี้นะครับผม ชุดที่นำมาใช้ถ่ายรีวิวนะถ่ายรีวิว1ข้าง อีกหนึ่งข้างเป็นของใหม่พ่อค้ายังไม่ได้สัมผัสโดนตัวมันเลยนะครับเป็นของใหม่นะฝาครอบวงแหวนเป็นของใหม่เป็น SMD เหมือนกันนะไม่ว่าจะซื้อมือ2หรือซื้อมือ1นะครับเป็น SMD เหมือนกันของใหม่ชุดอุปกรณ์ติดตั้งต่างๆนะครับเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับผมมีแค่โปรเจคเตอร์ลูกเดียวที่นำมาใช้ถ่ายรีวิวในคลิปที่ลูกค้าเห็นกันนี่แหละเปิดไฟแค่นี้เลยนะครับเอาไป 12,900 บาทนะครับ มีชุดเดียวนะครับถูกลงไปจากเดิมตั้ง 3,000 นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับใครอยากจะได้ของใหม่ก็จัดของใหม่ได้เลยนะครับซื้อไปติดตั้งเองนะครับก็ติดตั้งง่ายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถยึดกับรถที่เป็น reflect ได้ทุกขั้วหลอดไฟเลยนะครับมีอุปกรณ์ติดตั้งไปให้จะติดตั้งรถรุ่นอะไรเนี่ยแจ้งพ่อค้าได้เลยรับรองว่าของไปถึงติดตั้งได้เลยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแน่นอนนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับอยากได้ของใหม่ของเก่าก็ทักมาได้เลยนะครับสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์4แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงจังหวัดระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผมคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ